สวัสดีนะครับเช้าวันที่หกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะวันนี้นะครับ บรรยากาศยังคึกคักอยู่นะครับ เวียดนามก็ยังหาซื้องัวอยู่นะครับ ครับ ช่วงนี้งัว ยากยากนะครับ
แดดแดด
แดดโอ้มื้อนี้
แดดร้อนครับ
โอ้นะครับสาวสองตัวเลยป่ะครับ
สาวสองตัวครับเศร้าเก้าครับสัก
สาวนี้ สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันสองตัวต่อรองได้
สองนะครับสองตัวคู่นี้นะครับ
แมนครับคู่นี้
สาวเก่าคู่นี้นะครับสาวใหญ่ๆเลย ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ครับเครื่องดำเต็มนะครับ เครื่องดำเต็มนะครับ
เครื่องดำเบิด
ครับโบด เต็มเครื่องเลยนะครับ นะครับ สาวน้อยรอผสมนะครับ โอ้โอ้รถถอยรถถอย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์สนใจสอบถามนะครับแต่เป็นครูแยกแยกไปไหมครับ
แยกครับแยก
แยกก็ได้พี่น้องนะโทรมาถามเบิ้งนะครับ
แมนครับแยกก็ได้ ขันแยกตัวละสี่พันห้าครับ
อ่าตัวละหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
ต่อได้อีก
ครับต่อได้ ครับต่อได้อยู่นะครับเปิดเปิดมาให้นะแยกก็ได้ไปเป็นคู่ก็ได้นะครับ ต่อก็ได้นะไปเป็นคู่ต่อได้หลายก็อยู่ดอก
ยกกะสิเถือกแยกกะสิแพงเนี่ย
นะครับ นะครับแยกกันเพียงนี้นะสนใจก็โทรมาสอบถามเบิ้งว่าหน้าตาดีทั้งสองตัวนะ
เอาคือว่าสิปิดอีหลีวะ
บ่จักเพื่อนเที่ยงมาแล้วอยู่โห
แต่ว่าถามตลาดว่าบ่ปิด
รอเขาประชุมเขาประชุมเที่ยงประชุมแล้ว
อืมเอารอ
มาเล่เอามาเล่ออก
นะครับ
ขายไปเลยบ่ได้เอาไว้
รอประชุมอยู่นะ ตลาดยโสนะครับ ตลาดยโสบ้านประกาศนะครับแต่ว่าร้อยเอ็ดประกาศแล้วนะครับ นะครับร้อยเอ็ดประกาศปิดแล้วนะครับ ครับ แต่ว่ายโสรอประชุมอยู่นะ ครับเพราะว่าเมื่อเช้าแอดมิน ถามเอ่อนายสนามนายสนามบอกว่าหมอบ้านโทรมาบอกนะครับหมอบ้านโทรมาแจ้งนะครับ รอประชุมก่อนนะครับ ครับ ครับอาจจะรู้ข่าวตอนเที่ยงนะครับ นะครับ
หมอเขาไปให้อยู่บ้าน
แต่ว่าวันวันวันเสาร์นี่นะครับ นะครับร้อยเอ็ดปิดแล้วนะครับปิดหนึ่งเดือนสำหรับปิด เพื่อควบคุมนะครับการเคลื่อนย้ายนะครับ วัวเหนือ แม่ลูกขายเราเศร้าเจ็ดนะ ใหญ่ แม่สูงร้อยห้าสิบบวกนะ ขาย อืม
โล ครับเจ้าของรถนะครับทะเบียน บอยไม่สอเสือสามเก้าแปดหกร้อยเอ็ด และทะเบียน บอใบไม้รอเรือสามเก้าหนึ่งสุรินทร์ แล้วก็ทะเบียนอพานต่อเตาหกศูนย์แปดสามอุบล
ยาวนะครับ ยาวใหญ่นะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับอ้วนใหญ่ยาวนะครับ
และทะเบียนออึ้ง กอไก่แปดสองเจ็ดเจ็ดร้อยเอ็ด
กำลังขึ้นครับ
สี่คันนี่ไปเอาออกเดี๋ยวนี้เลยนะครับจอดขวางทางอยู่ทางเขาทั้งก่อสนอน
ขายออกเป็นเนื้อหมด เวียดนามต่ออยู่นะครับสองหมื่นกว่านะครับ
เพราะว่ามี รถ ที่บ้านเพิ่นจะออกไปทำงาน ไปขวางไว้ออก
สองตัวหมื่นสามนะครับ สูงร้อยยี่สิบบวกครับ สองตัวหมื่นสาม ตัวละหกพัน หกพันห้าอืม อืมเนี่ยครับ ตัวละหกพันห้านะครับ เวียดนามคุ้มต่องัวเหนื่อยนะครับในห้างเวียดนามซื้องัวเหนื่อยเนี่ยนะ งัวแม่แยกลูกท้องว่าง หมื่นสี่ หมื่นสี่พันห้าร้อยสั่ง นะครับ งัวถือกนะครับงัวถือกนะครับช่วงนี้นะครับ ครับงัวถือกหลายนะครับ
บ่ลงบ่บ่ลง บ่ต้องงานนะแต่ว่าจงแต่ถ้าก็พัน เว้ยเงี้ยเงี้ย
เวียดนามก็เร่งซื้อนะครับเฝ้า ผลออกนะครับเพราะว่า มีข่าวมาว่านะครับ จะเริ่มปิดนะครับ เอาปิดด่านห้ามส่งออกนะครับ นะครับ แต่ว่าภายในประเทศก็ยังซื้อขายกันนะครับ งัวเลี้ยงก็เป็นเลี้ยงอยู่นะครับเพราะว่าแพงถือกนะครับช่วงนี้งัวถือกนะครับ ซื้องัวเลี้ยงถือกนะครับ นะครับ แต่ก็พยายามซื้อในพื้นที่เจ้าของนะครับ นะครับซื้องัวพื้นที่เจ้าของนะครับช่วงนี้นะครับ งัวจอยๆงัวหน่อยงัวจอย จอยๆนี่จักบาทนะครับ
สองตัวตัวละเจ็ดพันห้าครับ
ตัวละเจ็ดพันห้าร้อยนั่นเอามา ครับเจ็ดพันห้าร้อยเอาอันนี้เป็นแม่ลูกครับ
อันนั้นคุณแม่ลูก
พูดพูดแม่ลูกอันนี้สาวงัวสาวจักบาทนะ
สาวสาวน้อย
สาวน้อยจักบาทครับ
เศร้าสามครับ
สองหมื่นสามพันแม่ลูกจักบาทครับ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้า
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าเดี๋ยวแอดมินพาวนไปเบิ่งนะครับข้างหลังนะครับ ครับเอานี่นะ ตัวละสองหมื่นงามๆนะครับแม่ลูกกับสองหมื่นล้วนนะแบบนี้ตัวละเจ็ดพัน ได้แขวแล้วนะครับแขวคู่นะครับ
ไม่ต้องว่าอะไรอายุแล้ว
โอ้ได้อายุแล้วน้องนะครับเอาไปเลี้ยงอ้วนจังน้อยก็เสื่องได้แล้วนี่นะครับเดี๋ยวแอดมินพาไปหนึ่งตัวละเจ็ดพันห้า นะ งัวจอย เป็นตะเลี้ยงครับนะครับ นะครับ เลี้ยงอ้วนขึ้นมาเนี่ยโอ้นะครับนี่ค่าได้ลูกกัน ตัวละเจ็ดพันห้านะครับ เมืองไทยนะ เอา โคมแม่ลูกอันนี้ลูกตัวผู้อ่ะ เอาเด็กน้อยลูกกันนะ เบิ่งบ่เห็น ลูกแม่นะครับ อันนั้นสาวนะครับสองหมื่นกว่านะโอ้เครื่องดำดีนะครับเครื่องดำดีนะครับ โอ้นะครับเอาผู้ใดนะครับจะเลี้ยงช่วงนี้หญ้าน้ำคันแท่หน้าก็บ่จะอึดนะครับหญ้าหลายนะครับ เดี๋ยว ต้องรอเบิ่งช่วง เที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยงเพราะว่า มติประชุมยังบ่ทันออกนะครับ ก็รอเบิ่งก่อนนะครับตลาดยโสเดี๋ยวนะครับ ท่านใดรู้ข่าวก็ส่งข่าวหน่อยเด้อนะครับ ส่งข่าวแอดมินเนี่ยเพราะว่านะครับแอดมินบ่ได้อยู่พื้นที่นี่นะครับ เวียดนามก็ทยอยกลับบ้านเหมือนกันนะครับ นะครับช่วงนี้ก็เขียงเนื้อก็บน นะครับ เป็นเสียงเดียวกันนะครับมัน หานะครับล่มตัวละหาพันก็ยังขายบ่หมดนะครับช่วงนี้นะครับ นะครับ ประชาชนก็นะครับ การบริโภคเนื้องัวเนื้องัวก็กินได้อยู่นะครับแต่ว่ากินสุกนะครับ ต้มให้มันสุกๆนะครับ กินได้ปกตินะครับเนื้องัวกินได้ปกตินะครับแต่ว่าให้นะครับบ่ควรกินเนื้อดิบนะครับช่วงนี้นะครับ ควรงดเนื้อดิบนะครับ ลาบดิบซอยจุนะครับ นะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับ เอ่อ เลือดนะครับมันความร้อนมันบ่บ่สูงพอนะครับน้ำตกนะครับงดนะครับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะครับแต่กินก๋วยเตี๋ยวก็กินก๋วยเตี๋ยวน้ำธรรมดานะครับ บ่เอาน้ำตกนะครับนะครับป้องกันไว้ก่อนนะครับ นะครับ นะครับลาบก้อยนะครับลาบ ลาบก้อยดิบก็งดไว้ก่อนนะครับช่วงนี้นะครับแต่ว่าเนื้องัวกินได้ปกตินะครับ นะครับ เนื้องัวกินได้ปกตินะเนื้อวัวสุกนะครับเนื้อวัวสุกนะหมอเพิ่นบอกแล้วนะครับ แอดมินก็ไปเบิ่งนะครับ ช่องของคุณหมอคุณหมอบอกว่า เนื้อวัวให้กินสุกนะครับ กินสุกกินได้ปกตินะครับ นะครับ เพราะว่าเชื้อมันอยู่ในเลือดนะครับ เชื้อมันอยู่ในเลือดนะครับ นะครับ เชื้อมันอยู่ในเลือด นะครับ ถ้าผ่านความร้อนแล้วก็นะครับ ควรจะผ่านความร้อนนะครับนะครับแอดมินก็มักกินเนื้อเปื่อยเท่านั้น <laughs> นะครับแอดมินบ่มีปัญหาเพราะว่าแอดมินกินแต่เนื้อเปื่อย <laughs> นะครับ ก็สิมีปัญหาเนี่ยจักหน่อยก็นะครับท่านที่กินลาบก้อยซอยจุนะครับ นะครับก็ช่วงนี้ก็งดนะครับ งดนะครับ แต่ก็ยืนยันนะครับนะครับ คุณหมอท่านยืนยันว่า เนื้อวัวบริโภคได้ปกตินะครับ กินเนื้อวัวได้คือเก่านะครับ แต่ว่ากินสุกนะครับ กินสุกกับต้มโดนๆจักหน่อยนะครับ กินสุกกับต้มโดนๆนะครับ ครับ ดีสุดก็คือกินเนื้อเปื่อยนะครับ